ผู้ชายกันนะ ใช่ก็ว่าน้ำหน่อยติ บ่ว่าก็ยา
โอ้ยอัน
คือขาวคักแท้วะ
เทียนกะอายุสี่ปีสี่ขวบก็ได้สามอัน ผู้ค้ามีงบเท่านี้เนาะเค้กอันก้อนร้อยกว่าบาท พระเจ้า ให้ลายบ่ได้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง
เป็นพันตาแล้วมัน ก็สิว่า
ลมซ้ำมื้อนี้กะ เทียนกะสิอยู่หรือบ่ แต่ว่าบ่ทันได้เป่ากระดับก่อนบ่จักหั่นเด้
ดับแล้ว ดับแล้วตัวนั้น
แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย
ดีมามามาไม่เห็น
เด้หมอขังลมให้กัน
อืม
นาย ได้ผู้ขังลมให้
นาย
เดิมแข้งแท้
นายเอ้ย
นาย
สุขสันต์วันเกิดเด้อ
โดย
ฮะ <laughs> เป็นเด็กดีของพ่อของแม่เด้อนายเด้อ
โดยเหรอ
อย่าขี้ห้ายร้ายลูกเอ้ยอย่าด่าพ่อด่าแม่ร้าย
โดยนะแม่ โดย โดยนะแม่นะแม่ เอ้าเออฉันว่าฉัน
<laughs> แม่แม่จัดวันเกิดให้เฮ็ดได้ลูกละ
ขอบใจแม่
เฮ็ดได้นบมือขอบใจแม่อยู่ เว้าเว้ามีหางเสียงแน่ลูก
ขอบใจว่าจะเชื่อปีหน้าเพิ่นบ่จัดให้ได้
เว้าเว้ามีหางเสียงดู โดยโอ้ยเผื่อสิเว้าได้ ใช้เพลงมาอยู่ เทียนสิคิดเบ่แหละเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยงานวันเกิดบ้านนอกบ้านนา แต่ก่อนก็บ่เคยมีวันเกิดดอกข่อยยังบ่ทันเคยมีเลย แต่นี่เด็กน้อยอยากเฮ็ด อ่า
เต้นเต้นมันพลาด
อ่าเฮ็ด ลองนะแม่เฮ้ย Day to you Happy birthday to you ตบมือนะแม่บุญมา อ้าวเบียร์งง <laughs> ลูกชายข่อยงง <laughs> โอ้ยลูกสาว
แก้วนะพ่อลูก
ลูกสาวข่อยเชื่อ ตื่นเต้น ดีใจบ่ลูก อ๋อ
พ่อนในบาทมันดีใจ
ตะกี้ว่าสิบ่จัดพี่น้องเอ้ย
พ่อนที่ได้
มาแต่ขายเครื่องค้ำกับข้าวไปซื้อเค้ก <laughs> ฮอดสามเทื่อแล้วบ่ แล้วฮอดสามเทื่อแล้ว
รอบเดียว
หากระรอบเดียวบ่ สามเทื่อจังเป่า เนี่ยเฮ้ยเบียร์ตรงนี้เฮ้ย เออ
คือด่านม่วนอะไรอันนี้ ให้เจ้ารวยเงินลนสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใด ให้ได้ ให้ได้ ทุกหายแม่นบ่มีโชคดีแล้วว่ามีโชคหายเกิดโชค
มาเร่งขึ้น เร่งขึ้นรถเดี๋ยว <laughs> ภาพมันก็บ่แจ้งบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนคืนเนาะ เอออยู่เถียงไห้เถียงนา เทียนสิกิดก่อนเลย <laughs>
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาว
โอ้
เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาว
แข็งใหญ่ยาวว่ะไหน
สะออนผู้สาวพากันอ่อน
เต้นนะแม่แก้ว
ผู้สาวพากันอ่อน
เต้นดู
สะอื้นสะออนนำคำเมือง ใคร
สิรับเลยร้านค่อย
ใหญ่ยาวที่บอกให้หู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว อ้าวแปลให้ฟัง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. อ่ะเป่าลูกเป่ามันนี่ยับเข้ามา เป่าฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยอู้ยิกได้แม่มักปุ้งอ่ะ
แม่ลูกเอาลูกกู
ว้าว
เอาลูกไปให้เราลิ้นแค่แต่
ได้ยังอยู่ยิกรถ
อ๋อ
โอ้ เอ้ย อ่ะปิดปิดบัดนี้ ฮ่าพี่น้องเอ้ย
ไอ้ทิวกับบ่ต้องมอด
บรรยากาศเล็กๆน้อยๆอยู่นะเนาะ
เป็นยังนะ
ว่าสิบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ของเล็กน้อยจ้า
ฮ่าความสุขของเด็กน้อยอ้าวปาดเค้กให้ลูกให้หลานกินมาดิ
อ่าถั่วมันนี่
ดื้อจีนั่นบ่มัดแขนมันก่อนบ่
เออมัดก่อน
คันตะกี้ว่าสิบ่เฮ็ดอันมัดแขนนะผัดปีกายนี่ผัดเคยมัด
เอาข้าวใช่ป่ะใช่ข้าว ไข่ป่ะ
ข้าวพอข้าวเย็นเนาะมันก็เอ็นไข่แล้วนี่
เฮ้ยได้ละใช้ลูกมันคือถือเพิ่งเพิ่งมา
เอาข้าวฮ้อนมาให้หลานแน่ <laughs> ตะกี้ว่าสิบ่มัดแขนผัดปีกายนี่ผัดเคยมัดเนาะ
อยู่รวมอีกได้จ้อยเอ้ย
ลืมป่ะ
อ่ะ
แถวบ้านนอกนี่ ไปเฮ็ดวันเกิดเป่าเค้กไปเพิ่นมัดแขนพร้อมเนาะ
มัดแขนได้หมดอยู่ในก็เขาใส่ช่องเนาะ
มัดแขนให้เด็กน้อยอยู่ดีมีแห้งหวะพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีไก่เนาะไก่กุ้มนี่เด้
ไก่กุ้มตัวนึ
ไก่กุ้มตัวหนึงฮะ
ง มือมือแม่เพิ่นก็ไว้ค่ะ
มือถือเค้ก
เอาไงแม่ท่าน
ให้แม่ผูกแขนให้แน่ลูก
ไก่กุ้มคอยได้ไหนอยู่นี่มีแห้งนางเด้อ
อืมจับเอาหลานเนี่ย
ใหญ่เป็นเด็กดีของแม่เอ้า มาแล้ว
ย่อขึ้นแน่ลูก
ใหญ่เป็นเด็กดีของพ่อแม่เฮียนเก่งเด้อ
ใหญ่ขึ้นมาได้เป็นเจ้าเป็นนายได้นายเอ้ยให้ได้เพิ่งพาอาศัยเด้
เจ้าเป็นนายคนนะมันเป็นเจ้าเป็นนายพ่อแม่นะลูกเอ้ย
อ่า
บ่แห้งเลยเนาะเป็นเจ้านายพ่อแม่แล้วนอนอยู่
ไข่มันนี่ไข่ฮะ ถือบัด
เอาไข่ให้ลูกถือเนี่ย เข่าได้จ้ะ
อืม
เอาเอาติ๊บเข่ามานะให้เคนร้านปรุงใช่
บ่นักดอกลูกเอ้ย ให้ขอนมาโฮม
เอาติ๊บเข่ามา
กินนี่
เอากล้องก็สั่นแน่พี่น้องเอ้ยหาขาตั้งกล้องบ่เห็น
เฮ้ยเอาเงินเนี่ยมาผูกแขนหลานเฮ้ย
เออ
ก็จับมาลูกนะ
เลย
จับมาลูกนะ ปาด
ให้ก็ดีให้ก็ดี
เฮ้ยผูกแขนไหนเลย
วันเจ้ามาอยู่เพื่อนอยู่ซ่านน้ำพอน้ำแม่เด้
ให้นางน้อยได้ผูกเนี่ย
ฮ่าเนาะ
อนายนะคะเอ้ยอ่ะ
ตารางอะไรหมอนี่
แม่บุญมาแล้วเว้าเป็นแน่หู
เจ้าอยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บก็ให้ได้ความไข่ก็ให้มีเจ้ามุกปันนี้เจ้าพี่ปันตูนเด้อนางเด้อเอามันนี่มันเด้อ
อ่าสาธุชะโด
สาธุ
ไข่ก็ฮ้อนทำปุ้งปุ้งไข่ฮ้อน
<laughs>
ฮ้อนบ่
ฮ้อนแน่เนาะ
ให้ใหญ่ไว้ได้เท่าไรปีก็ยังคือเก่า <laughs> แต่งอยู่แน่น่ะคือกันย่ำกับอ้ายกะนะ
นั่นเลยสายนะ
ผูกไม่ได้ผ่าย
ฮะให้ดุงเตี้ยผูกแขนลูก
ไปไปพูดก็ได้นางเลย
ย่ำมาพี่บัดนี้
อันนี้เอาไป อันยังมาลูกอันยังมา
เฮ้ยมีความสุขได้นายน่ะเด็กน้อยบ่ฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยว่าวันเกิดเจ้าของน่ะครบรอบมื้อใดแต่ว่าถามเรื่อยๆนะ <laughs> ถามว่ามื้อใดสิฮอดมื้อใดสิได้เป่าเค้ก คันเฮาบ่เฮ็ดผัดเนาะ
ให้ลูกห้ามผูกแขน
คล้องอยู่นะคล้องไปเรื่อยๆก็เลยเฮ็ดให้ซะ <laughs>
ยิ้มปากกับบุบติ
อาป้าก็ลูกบวงนะ
โอ้ยแต่น่ะหมวกนี่ข่อยว่าสิบ่ซื้อนี่แม่เฮาอยากใช้หมวกอันวันเกิด สิบพัน กีบยี่สิบบาทเนาะเป็นเงินบาทกะ
ขายเลยนะ
ฝากมาให้ลุงไง
ได้ไผ่
เออ
อ่าบาบาบาทาง
<laughs> อ่ะ
เอาบ่อยละมาโตะนี่ มาโตะเจ้าได้อันนี้นะ
อ้าวเอาไปกินอันนี้เอาไปชูอันเบียร์น้อยกินเลย
มักส่งนี่ชื่อมาหายามใดมีแต่หมักกระเดาะได้นี่
เอาไหม
อ่าลูกพวกมา อ้าวเด้อก่อนนาย
นี่
พังเลย
อยู่ดี
พี่น้อง
ลูกพังเลยลุงว่าน่ะ
นายเด้ อ
มีข่อยเป็นคนพัดเองเลย
ลุงชูเส้นป่าใหญ่หน้ากาบานให้ลุงได้พึ่งพาอาศัยเด้อนับแต่นี้ต่อไปอยู่ดีมีแฮง
จะตู้จ้ะลูกเอานะแม่
ให้คำคูณขึ้น
นบได้แม่เบิ่งนี่
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอ้ยลูก
อ้าวเด้อก่อนนายยังอยู่ดีมีแฮงคำคูณเด้อ
อันนี้ขนมบ่เนี่ย
สาธุจ้ะฮะเรียนเรียนช็อกโกแลตละว่าบ่
ช็อกโกแลต
น่าสิแม่นช็อกโกแลต
เออช็อกโกแลตเรียนนะ
เอ้ยหมอรวยเนาะ
ใช่ไอ้รวย
เด้อขึ้นมากินเค้กนะฮะ
ขึ้นมาพี่ลูกละ
ขึ้นมาเด้อ
<laughs>
มากินเค้กเด้อ
แล้วไง เอาออกก่อนนั่น
อ๋อก่อนจะยิงเพิ่นน่ะ เค้กปีแล้วนี่ก็คือสีนี่เนาะเว้ย
นี่แหละ
สีนี่บ่ ปีกายนี่
เอาเจ้ายิงออกเอายาออก
อ่ะเรียกเอา
โอ้ เดี๋ยวตีนเจ้ายิงไงนี่
เจ้าหญิงว่านะอ่ะ
คันได้เป็นเจ้ายิงเลยเนาะ
เดี๋ยวเบิ้ง
ตีนก็มีผู้อยากเลี้ยนะเจ้าหญิงนี่ <laughs>
ยิงว่า เออ
เออสวยสวยสวย
เดี๋ยวมันแม่
ขึ้นมาพี่ห้ามนี่นั่งใกล้น้องนี่
เวลา
ฮ่าหลานชายก่อย
เอาถือ
มอน
ถือบวงอืมเอา
มึงแน่ลูกชายก่อยมึงแน่บ่ได้อยากรับจักดิ <laughs> บีบมักปุ้งอ้วดอ้วดอยู่
ได้นอนเลยเลยเลย
ว้ายอยากคนนอนเว้นเนาะ ติดกว้างอ่ะไอ้เจ๊ง
ไปนอนได้
บ่ได้บอกหมู่มาหลายคือปีแล้วนี่
มันเคยนอนดึกได้
เคยได้ เคยนอนเลิกนะ
ไอ้เจ๊งนั่นแหละ
โมงครึ่ง เจ้าของเราเอาตัวดอกไม้เชอรี่
พักก่อน
<laughs>
อาจจะสตรอเบอรี่บ้าตัว ดัดใหญ่พอจักที่บุพอกันกินแห้งเลยนะ
ได้เหรอ
ว่าเล็กหน่อยหน่อยหน่อยนึง
ง่ายๆกินเบิดเลยเอ้า
คนใหญ่ก็กินแล้ว
เล็กน้อยหน่อยหน่อยนึง
หมูกระทะกินน้ำมันเกิดนิดหน่อยคือกัน
<laughs> เฮาบ่มีวันเกิดติผู้ใหญ่
เอามีวันเกิดเลย สายกินวันเกิดนิดหน่อยที่แล้ว เฮ้ยอยากกินเบียร์
อ๋ออยากกินเบียร์
เนาะ อยากกินเบียร์อ้าวอ้าวเดียน
อยากกินเบียร์
เออกินเดียวอยากกินเบียร์นะตกใจเบิด <laughs>
ตีบะบ่ติ
อืม
อยากกินเบียร์ อันนี้ขอไม่หรอกเค็มอืออือ ยัน
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลยมีแต่ของกินเล่น
ยันเนี่ยนะยันเนี่ย
เอา
ยันเนอะยันเนอะ ลิ้นแน่นอน
เอาบุญมา น้ำจิ้มนี่
เอามา
กินเนี่ย
จับมา
โอ้ยเราแม่ตัวอยากจิ้ม
กินบ่ได้จัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียกน้องเรียกต่อ
เด้ถ้วยนี่กะ
อืม
ปาดปาดแล้วก็ยกกระโตกออกก็นั่งกับบ่กว้างบ่ได้ดอกเอา
แบบนี้
บ่ห้อมบ่ได้ดอกนะ แฮกรวย พี่มานั่งเชิงไพ่พี่รวย
อ่ะละ
พี่ไอ้มาพามันมานั่งพี่
ไปให้เพิ่นนะ ผู้คนวัน นั่นนะรวยนะ
อืมหลานชายข่อยพี่น้องเอ้ย
เอาพ่อรวย
ใช่ เด้เนาะบ่วงได้สะเบิดแล้วบ่
อ๋อปวดไหมลูก
เอานี่
อ่ะ คนนะ
อะไรหมอนี่
อันนี้บ่พอได้คำว่าจีกระดาษนี่มัน
นี่เนี่ยภาษาแท้ไม่รวย อยากนอนก็นอน มาเนี่ย
กินก่อนจังนอน
ไปทั้งหนาถ้วย
กินเค้กแล้วมันกินของแน่มันเคยกินอยู่ป่ะลูก
บัวใหญ่นี่
เอ้ยกินเด้อก็มากินอยู่
ไปโรงเรียนแต่ละมือก็บ่ไป
นอนนะบ่อน
กินละ
<laughs> อยากนอนเพิ่นว่ะบ่วงบ่มีเอาบ่วงมาแน่เอ้ย
อืมอ่ะ
เอาไปเห็ดเป็นอ้าว
บางให้น้องบวงนะเจ้าเอา
อ่ะ
เอาแล้วนะบัวนั่นนะ
คนน้องนะ
อ่ะ
เออ
เออนี่ไปให้น้องแก้ว
ปงลงปงลง
ตายแล้วกู
เออตัก
จะ
เจ้าของ
ลองชิม
ได้น้องแก้วรับปะได้ฮะ
มามันเกิดแบบบ่ได้กระโดดกันนี่ชู
แม่แม่ด้วยนี่
แช่ขนมปองนั่นให้ลูกชายเบียร์เนี่ย
นี่บ่
เอาเอา
เออ มันมากินแน่นะ
เบียร์
ตักกินเอา
นี่ลูก
เอา
นี่ขนมนี่
เอาเข่าตีนจ้ะนะ นั่งได้ไหม
เพราะอีในนะมันจานมันเบิดปะมันเอามาดูจานนั่น
เออ
อืมจานใหญ่ๆเด้อน้องนาย
เบิ้ง
ในต้องเอาสตรอเบอรี่
บ่วงคือเพิ่นนั่นให้ลาอยู่ใช้ถุงยางนะ
ไอ้บ่วงอย่างนั้นบ่วงสามอันนึง
นั่ง
เออสามอันบ่
กินเอา
นี่
นี่ที่นี่ตะโก
มั่ม บนสามอันกับจับกูละอัน
โกน
ตัดไปให้น้อยกับแม่ไทยอยู่ในทางน่ะ
อืม
หมอไทยอยู่ด้าบ่
ดูว่า
เออกำลังสิว่าเขาคือบ่มา
อ่าเจ้าของวันเกิดนี่เธอ
พ่อหมอไทยบ่มาติ
จะมาอีกละ ขอบเลย
เอิ้นแล้วแน่เฮ้ย
เจ้าบนห้องเรา
เอิ้นแล้วแน่
โอ้ยลูก
ไทยเอ้ยมาเด้อสิดอก
ไทย ไทย นอน
เช็คนอนแต่เว้นแท้
มาเด้อสิละ
มาเร็วมาเร็ว
ติดเขาไง
มาแม่น่ะ
ได้ยินบ่
ติดเขาลุงหนึ่งเนาะคนอุ้มมาสิมากิน
เอามาอยู่มา
แล้วน้องเราเห็นได้กิน
กินเค้กนะกินลูกกิน
เป็นไงครับ
เป็นอะไร
เอา
รสชาติเป็นไง
ตัดผม
แซ่บอยู่บ่ คันบ่แซ่บป้าสิซื้อห้านอื่นปีหน้าแซ่บอยู่บ่ ฮะ
บ่มีบวงนะ
แหน่ ผู้กินกะ
อ่า
จัดไป อ่ะสบายดีไหม เป็นยังไงรสชาตินะรีวิวดูแซ่บบ่ โอ้แซ่บตลอดดอกลานค่ะนี่
อ่ะในมาบังแม่
คันบ่แซ่บปีใหม่นั่นสิซื้อห้านใหม่อีก
เด้อผู้ใหญ่กินนี่นะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
บ่แม่เอาถุงยาง
ชิมได้ลูกชิมแล้วบ่เค้กน่ะนาย
เด้ตักให้เพิ่นกินมา
นั่นแหละเพิ่นชิมแล้วบ่
ยัก จะชิมแล้วบ่ลูกเค้กนี่ แซ่บบ่แม่ถามนะ เออเค้กแล้ว
เดี๋ยวยังติ้วเลย
นี่เด้เอาไปพุ่นได้มีนะ นายมานั่งพี่บัดนี้มานั่งพี่
ยังมีแม่
หอมนะไว้แม่ไทยมาน่ะ
กระเทิบไปผู้ลูกกระเทิบไปบัดนี้แล้วเลย
ยังมี
พี่เนี่ยมาพี่
ยังมี
เรามาในพี่เลยมีเตี้ยยังไม่ได้อยู่ใน
ตกแล้ว ไปเบียร์
ถั่วเลย
ลืมบ่วงอะเด้
เอาเลย
มา
บ่ลูก มันเวลา
ตัวก็เอาไว้กินมื้ออื่นด้วย
อยากเอามา
ท้องโชนแท้เป็นผู้บ่าวกะ
กินมาแล้วกิน
เบียร์
มา
ท้องโชนแท้เป็นผู้บ่าวกะฮะ
นั่นตัวปูปูตัวกับคุ้มคนนะ
ไปนี่
ร้องเพลงมาลูก
คอยว่าเอ้ยนายว่าเบียร์น้องเบียร์บ่มาบ่พอเราไปหน้าโดนมาจักว่า
เกี่ยวแล้วทันได้ปั่นน้ำเผาเขา
เกี่ยวไว้
โลพอไหม
เอาละละวัน ละวันยังจะกันให้จะเกี่ยวเองบ่ได้
สามให้
อืม
เขาป้าไปซอยดิ ป้า ป้าไปซอยสองมื้อ
โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้เนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี เอาสบายดีนะลูก อุ้ยปากมุมแม่